อะไร
ไม่มีใครขาย
ว่ากันว่าทางด้านของซอวีเพชรกันยางลูกนี้ว่า
แล้วก็โดนดูใจเลยนะคะจากใจขออย่างเดียว
ถ้าจะไปต่อได้เพราะว่าสกอร์ได้เปรียบอยู่เป็นแค่ประตูเดียวอาจังหวะนี้จะได้จะไปยังไงครับได้โอกาสแก้ตัวกันใหม่ครับเก๋จอยได้ฟรีคิก
ถ้าเรา
ต่อเนื่องกันสองครั้ง
เรา
ในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ
ไป
ครับลูกนี้ไม่มีสูตรนะครับทางด้านของน่าจะวีระเทพแล้วครับ
เราจะไม่ใส่ตู้
ตัดลูกนี้โอ้โหกาสามเหลี่ยมเลยหลุดออกหลังไป
คือที่ห้าแล้ว เราจะหมดแรง
แล้วก็เป็นทางด้านของ บอลที่เด่นการยางครับเซตบอลขึ้นมาจากผู้รักษาประตูแล้วก็ทีเสร็จเลยเว้ยลูกนี้ผู้รักษาประตูยิงสองครับจังหวะนี้
ถ้าใครซื้อตู้เย็นได้ตอนนี้เป็นทันทีไม่ใส่รถไฟ
ตัดลูกนี้กลับหลังไปแล้วก็เป็นคิกคอร์เนอร์หรือว่าตั้งเตะจากมุมจากฝั่งของเก๋จอยได้บุกขึ้นมาแล้วก็เล่นเร็วจังหวะนี้ริโอโอ้แม่ไม่กดแล้วมาลูกนี้ว่าไงเรียบร้อย
จักรยานเหลือก็
ประตูขึ้นมาแล้วก็เร็วลูกนี้บอลลงพื้นแล้วหลุดออกหลังไปสร้างบอลเร็วลูกนี้
หรือไม่เคยทานนะคะยี่สิบบาททำได้รถแน่นอนแต่ได้อะไรเราไม่รู้
แล้วที่จะลงให้ลง ลงพลาดไปง่ายเอาละครับ
ที่แน่ๆเจ๊น้อยคนเดียวทุกวันเดียวจะได้พัดลมไปแล้ว
แล้วก็เป็นทางด้านที่เกมของเก๋จอยเอ็กเพกขนาดตรงนี้ที่ทางด้านของเจ้า
เออถ้าเจ๊น้อยทำบุญ ใส่ข้าวหลามไปตั้งแต่ที่แรกน่าจะได้ใช่ไหม ขนาดเจ๊น้อยสองชุดอยู่ในนี้นะคะเพิ่มขึ้นมาวันนี้เจ๊น้อยร่วมสนับสนุนการกุศลข้าวหลาม ห้าชุด เครื่องพิมพ์มาเอาอะไรคะ ตู้เย็นภาระทั้งนั้น ใครอยากสบายช้อนให้ได้หมอนใครอยากเป็นร้อนช้อนให้ได้ตู้เย็นเมษานี้ค่าไฟขึ้นไม่เชื่อลองดู แล้วอย่ามาบ่นกันแล้วกันยี่ห้อนี้กินไฟด้วยนะคะ ตู้เย็นยี่ห้อนี้กินไฟ ถ้าทำไม่กินแล้วมันไม่เย็น ท่านใดสนใจนะคะแลกบัตรจากธนาคารได้เลยหนึ่งใบละแลกบัตรหนึ่งใบทำให้หนึ่งลูกหนึ่งลูกมีรางวัลนะคะลูกเลยนะว่าถูกตะโคตไม่มีฟรีไม่มีฟาวต้องมีรางวัลทุกใบทุกลูก แต่รางวัลจะเป็นอะไรนั้นรุ้นเอานะคะแล้วแต่บุญวาสนาของท่านนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่กรรมการทำลงไปนั้นเป็นการช่วยวัดทั้งนั้นนะคะไปได้แล้วเดี๋ยวตู้เย็นออกขอรอบสุดท้าย นะคะขอ ขอรอบสุดท้าย
พระครูยศเป็นตำบลเจ้าว่า วัดหุบตะโคพร้อมด้วย คณะสงฆ์ทุกรูป และขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวบ้านชาวตาโคต และขอสวัสดีพี่น้องชาวชุมพรทุกท่านไม่ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบัน ขอสวัสดีไปยัง ผู้นำท้องถิ่น สิ่งที่ผมจะพูดตอนนี้ก็คือ ได้รับ เจ้าวาด นะครับคือท่านพระครูโสภณศักดิ์สิทธิ์ เจ้าวาดวัดหุบตะโคตให้ผมมาสรุป
แม่
ในงานคืนสุดท้ายคืองานในวันนี้ก็คือเป็นคืนสุดท้ายของงานวัดหุบตาโคต
แม่เดินไป แม่เดินไป แม่เดินไปแม่เดินไปเดินไป
ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณนะครับทางเจ้าหน้าที่ ฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่ฝ่ายท้องถิ่นเจ้าหน้าที่ฝ่ายอุทยาน สิ่งที่เราจะลืมไม่ได้คือพี่ๆอปพร คือผู้ ดูแลเกี่ยวกับเรื่อง สัญจรนะครับนะรถเข้าออกตรงนี้ เป็นสิ่งที่สำคัญว่าถ้าเราไม่มีอพปรแล้ว
ไปอะไรก่อนอยากปาโป่งอ่ะ แต่คนมึงดูคน
รถจะเข้าจะออกกันลำบากตรงนี้นะก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแทนเจ้าวาดด้วย สิ่งที่สำคัญที่เราก็จะลืมไม่ได้ นะที่พี่น้องเห็นอยู่ตลอดยาวไปแนวเนี่ยคือพ่อค้า และแม่ขายทุกร้าน งานที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าไม่มีพ่อค้าแม่ขายมันก็จะไม่เป็นงานนะเพราะฉะนั้นเงินทุกบาททุกสตางค์ ที่ทางเจ้าว่าหรือคณะกรรมการของวัดหุบตาโคตรเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์นั้น นะก็จะหักค่าใช้จ่ายแล้วก็จะมาช่วยเหลือกับทางด้านนักดนตรีและก็รำวงของเราตรงนี้เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องเข้าใจนะครับว่า พี่น้องมาวัดหุบตาโคตรแล้วได้ทั้งบุญได้ทั้งกุศล